พบกับพี่นกนะคะ กับรายการ Bird Secret Life สร้างตัวตนสร้างรายได้นะคะ กับช่อง YouTube นะคะ Bird KAEWTA LIFE นะคะ มีหลายคนนะคะ สอบถามมาว่า คือเขาสงสัยในตัวเองว่าทำไมชีวิตเขาเนี่ย หน้าที่การงานเนี่ย ตอนที่เขาทำงานอยู่ เขามีความประสบความสำเร็จนะคะ หรือมีตัววัดให้เราทราบว่าเขาทำสำเร็จ แต่เมื่อเขาออกจากงานมาทำธุรกิจส่วนตัว ทำไมมันไม่ง่ายอย่างที่ตอนที่เขาทำงาน คลิปนี้พี่นกมีคำตอบ คำตอบคือในลักษณะงานนะคะ ของเขาเนี่ย ที่ว่าเขาทำงานสำเร็จ แต่เมื่อเขาออกมาทำธุรกิจ ทำไมมีคำถามว่าทำไมทำไม่สำเร็จ เพราะอะไร เพราะว่าในระหว่างองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ย เขาจะมีแพทเทิร์นให้เราเดิน ก็คือมีงานการสั่งการมา แล้วเราทำจบ คือสำเร็จถูกไหมคะ แต่ในทางกลับกันอีกช่องหนึ่งก็คือการทำธุรกิจนะ มันจะต่างกัน ตรงที่ว่าธุรกิจไม่ได้มีวันสิ้นสุด แต่จะมีเรื่องที่ท้าทาย แล้วก็มีเรื่องทดสอบจิตใจ มีเรื่องเกี่ยวกับตัวเงิน เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอะเกี่ยวกับการตลาด ตัวเงิน แล้วก็สินค้ามาในลักษณะธุรกิจ ในทางอีกด้านหนึ่งก็คือ องค์กรไม่มีเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นบุคคลที่อยู่ในองค์กร ตั้งแต่ 5 ปี 6 ปี ประสบความสำเร็จในองค์กรมาอย่างแบบสุดยอด แต่กลับมาทำธุรกิจกลับมีความล้มเหลว ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร นั่นหมายความว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะทำธุรกิจนะคะ เหตุผลที่ต้องพูดเช่นนี้ เพราะว่าบุคคลที่ทำธุรกิจ เขา จะ มีความ advance ในลักษณะ ตัวบุคคลก็คือ เอาตัวเองเป็นแบรนด์ หนึ่งละสองก็คือ มีการศึกษาเรื่องการตลาดเรื่อง marketing เรื่องเทรนด์ เรื่องสินค้าแบบใดที่ลูกค้าสนใจ หรือเทรนด์ไหนที่ลูกค้าต้องการ โอเคมันอาจจะเป็นเรื่องวิชาการ แล้ว มันมาปรับประยุกต์กับสินค้าของคุณมันไม่ได้ นั่นไม่ได้หมายความว่า คุณจะทอดทิ้งเรื่องของการตลาด หรือตัวคุณ เรื่องของการทำให้ตัวคุณเป็นแบรนด์ ก็คือลูกค้าจะซื้อในเมื่อเชื่อถือในตัวเรา นะที่เราเป็นแบรนด์ กับการ ในลักษณะในช่องของ ออฟฟิศหรือ งาน ที่เป็นลักษณะ ที่ไม่ได้มีตัวเงินมาเกี่ยวข้องก็คือ ทำตามคำสั่งมี pattern มีรายงานประจำปี มี เรียกว่าอะไรอะ คือมี roadmap หรือไทม์ไลน์ในการทำงาน อย่างเช่น ไตรมาสที่1คุณทำงานเสร็จแล้ว5อย่างคือคุณสำเร็จคุณจบ คุณปิด job ไตรมาสที่2ไตรมาสที่3โอเคคุณเข้าใจว่าคุณประสบความสำเร็จ แล้วแต่จริงๆแล้วคืองานมันมีแค่นั้นไง มันไม่ได้มาวัดว่าคุณจะสำเร็จแบบไหนโอเคคุณมีขั้น คุณมีตำแหน่งคุณมีเงินเดือนที่เพิ่มขึ้น นั่นเป็นสิ่งที่มนุษย์เงินเดือนจะต้องได้อยู่แล้ว แต่ในลักษณะกับการในการทำธุรกิจส่วนตัว คือ นอกจากคุณจะทำให้ตัวคุณเป็นแบรนด์แล้ว คุณก็มีเงินที่ต้องลงทุนลงไป นะคะ เมื่อมีเงินที่ต้องลงทุนลงไปแน่นอนคุณมีทุน คุณก็ต้องหวังผลกำไร ตรงนี้แหละที่จะทำให้ เราแตกต่างจากความสำเร็จตรงนี้ ตราบใดที่คุณลงทุนไปแล้วแต่คุณไม่ได้กำไรนั่นคือการล้มเหลวในการทำธุรกิจในเรื่องนั้น นะคะ ก็ เราต้องกลับมาทบทวนแล้วก็ศึกษาแล้วก็ฟังผู้รู้ จำเป็นที่จะต้องมีพี่เลี้ยงจำเป็นที่จะต้องทำยังไงถึงธุรกิจนี้ถึงจะ รุ่งโรจน์แล้วก็ไปได้ไกล คุณจำเป็นที่จะต้องลดอีโก้ลง อันนี้พูดความจริงแบบไม่ได้หวัง ผลทางการค้า นะคะ สิ่งที่มา ปิดกั้นความสำเร็จของนักธุรกิจคือ คนที่มีอีโก้สูง มักจะ ไม่ได้ ประสบความสำเร็จในเรื่องพวกนี้มากนะคะคุณจำเป็นที่จะต้อง รับฟัง แนวทางธุรกิจที่คุณจะเดิน แล้วก็รับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคต คือรับรู้รับฟังในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในสิ่งที่คุณจะทำ นี่แหละคือความแตกต่างของการทำไมคุณอยู่ในมนุษย์เงินเดือนคุณถึงประสบความสำเร็จ เพราะมันมีแพทเทิร์นให้เดินแค่นั้น คุณถึงประสบความสำเร็จ แต่ถ้ามาทำธุรกิจอ่ะ มันมีแพทเทิร์นแล้วก็มีหลากหลายรสชาติอ่ะที่คุณจะต้องมาสัมผัสมันอ่ะ มันเป็นเรื่องของแบรนด์ตัวเอง เรื่องของอนาคตในเทรนด์ที่จะศึกษา เรื่องของการทำการตลาดนะคะ ก็ถ้าคุณอยู่ในโลกยุคเก่า มันก็ไม่แปลกที่ทำไมคุณมาอยู่ในยุคนี้ คุณถึงคว้าเงินไม่ได้ในอากาศ ก็จะมีประมาณนี้นะ ที่พี่นก ดูจากหลายๆท่านแล้วก็วิเคราะห์ออกมาจากสถานการณ์ที่เอามาจากประสบการณ์ส่วนตัว ก็อาจจะมีทางวิชาการที่จะกล่าวถึงได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าหนังสือเล่มไหนที่เขียนไว้ เพราะพี่นกเอามาจากประสบการณ์ที่มองโลกจนถึงอายุ 38 ปีนี้ ว่าทำไมมันไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรในเรื่องการทำธุรกิจ คำว่าประสบความสำเร็จเนี่ย มันมีถึงคือความหมายอย่างเดียวคือทำให้ธุรกิจของคุณปังนั่นแหละ คือการประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่แค่แบบมีรายได้เข้ามา เดือนนี้ขาดทุน เดือนนี้อยู่ตัว เดือนนี้แบบไม่มียอดอะ มันอย่างนั้นไม่ได้เรียกว่าการทำธุรกิจนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เข้าใจ ก็จงไปทบทวนตัวเองว่าทำไมทำธุรกิจแล้วไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร คือคุณยังขาดเรื่องใดอยู่นะคะ ขาดเรื่องการตลาดไหม ขาดเรื่องไอเดียที่จะทำแพ็กเกจไหม ขาดเรื่องอะไร ถ้าคุณอยากทำไอเดียที่ประหยัดงบที่สุด แล้วคุณอยากทำให้มันปัง คุณก็ต้องทำให้แตกต่าง แล้วก็ในเรื่องของกำไร คุณก็ต้อง คิดในการตั้งราคาให้มันโอเคที่สุด ซึ่งในช่อง YouTube หรือในกูรูที่เขาประสบความสำเร็จเขาก็มีเยอะแยะ ทำไมไม่ลองไปศึกษาดูนะคะ ก็มีแค่นี้แหละที่อยากจะมาตอบคำถามว่าทำไมคุณไม่ประสบความสำเร็จสักที กับการทำธุรกิจ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน